ล่องเรือมารักสักคน รวยหรือจนก็ทนแน่ โอ้บรรยากาศชิวๆครับ วันนี้มากับ sorawit ครับหลวงวิทย์ครับ sorawit channel ครับคิดถูกคิดผิดเล่าสู่กันฟังกับหลวงวิทย์ครับ มาเที่ยวทะเลกันอีกแล้วครับมานั่งไม่รู้ไปไหนมานั่งชมเรือครับเรือ วันนี้บรรยากาศ สบายสบายอากาศลมเย็นๆชายทะเลนะครับดูเรือสินค้าวิ่งผ่านไปมาก็สุขใจ วันนี้มาตั้งดูหาคนตกปลาก็ไม่ค่อยมีวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรบรรยากาศก็ดีนี่ตรงนี้เป็นหัวเขาแดงครับตรงนี้จะเป็นท่าแพขนานยนต์ แพขนานยนต์ครับโน่นลำขาวๆลำมาใหม่ด้วยครับเขาวิ่งฝั่งสงขลาไปฝั่งหัวเขาแดงสทิงพระครับออกจากท่าแพมาเที่ยวสวนสองเลกันดีกว่าครับเดี๋ยวก็เข้ามาไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ อันข้างหน้าเห็นอยู่ข้างหน้าคืออนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ เข้ามาสงขลาก็ต้องมาไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับมาไหว้เสด็จเตี่ย ไหว้เสด็จเตี่ยครับใครมาสงขลาก็ต้องมาไหว้เสด็จเตี่ยก่อนนะครับขอให้สุขภาพดีอย่าเจ็บอย่าจนนะเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ เป็นที่สักการะของคนสงขลาครับ สักการะ หลวงเสด็จเตี่ยเดี๋ยวจะไปเที่ยวศาลกรมหลวงชุมพรครับมีศาลอยู่ด้วยรู้สึกว่าข้างศาลนี่เขาจะมี อนุรักษ์พันธุ์เต่าด้วยครับนี่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เดินเข้าไปเดี๋ยวพาไปชมนะครับเดี๋ยว sorawit หลวงวิทย์พาเข้าไปชมนะครับว่าข้างในเป็นไงครับมาไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ใครชมคลิปนี้ขอให้ บุญบารมีของเสด็จเตี่ยคุ้มครองครับอย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคนนะครับนี่ ขอให้ FC ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวหลวงวิทย์จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันดีครับเดี๋ยวขอพรจาก ไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ เสด็จเตี่ยครับ ของ กองทัพเรือครับ นี่มาไหว้เสด็จเตี่ย เดี๋ยว <coughs> สุขกายสุขใจนะครับมาไหว้สิ่งที่คนเคารพนับถือบูชากันครับนี่เสด็จเตี่ย มาเที่ยวทะเลมาเที่ยวสงขลาก็ขาดไม่ได้ก็ต้องมาไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพื่อเป็นสิริมงคลจะได้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย นะอย่าเจ็บอย่าจนด้วยบุญบารมีของเสด็จเตี่ยคุ้มครองขอให้มีโชคมีลาภ สุขภาพดีมีเงินใช้เองเดี๋ยวเซียมซีหน่อยครับเซียมซี เซียมซีมันได้เลขอะไรเดี๋ยวเซียมซีดูก่อน โอ้ เขาเอาก้านเดียวนะครับเขาเอา เขย่าไปเขย่ามาเดี๋ยวร่วงทั้งแผงยุ่งเลย โอ้ว่าแล้วพูดไม่ทันขาดคำร่วงลงมาทั้งแผงเลยก็เอาหนึ่งเดียว เขาไม่เอายกชุด ยังไงก็ไม่เป็นไรขอให้บารมีเสด็จเตี่ยจงคุ้มครองลองดูกล่องเล็กกล่องเล็ก กล่องเล็กจะเขย่า ออกหรือเปล่า มาเที่ยวสงขลาอย่าลืมมาไหว้ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ มาไหว้ เสด็จเตี่ยแล้วรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะครับเดี๋ยวได้ไปเที่ยวต่ออีก เขย่าเนี่ยเสร็จแล้วครับไหว้กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ออกจากศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เดี๋ยวจะไปดูที่เขามีไอ้อนุรักษ์เต่าทะเล นี่เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวลุงวิทย์พาไปชมดูนะครับศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเล อยู่ใกล้ๆกับศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ศูนย์อนุรักษ์
เข้าไปดูข้างใน
เต่าทะเลด้วย
เดี๋ยวดูข้างในเขามีเต่าตะนุนะครับนี่เป็นบ่อพัก เต่าตะนุครับนี่มีตัวเล็กๆนี่ตัวเล็กๆนี่ตัวเล็กมีหลายไซส์หลายขนาดครับนี่บ่อพัก เต่าทะเลเต่าตะนุว่าเขาเรียกเต่าตะนุตัวเล็กๆเห็นไหม โอ้แหวกว่ายแหวกว่ายมาสงขลา มาเที่ยวนี้ได้มาชมเต่าด้วย เต่าทะเล นี่ศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเล เมื่อก่อนยังไม่มีครับวันนี้เขาสร้างโอ้ได้มาไหว้เสด็จเตี่ยได้มาชมเต่าด้วย เต่าตะนุโอตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้น่าจะอายุเป็นปีแล้วครับมันมี หลายไซส์ครับตัวใหญ่เต่าตะนุครับนี่เป็นศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเล อยู่ที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สงขลานะครับมาเที่ยวทะเลมาชมเต่ากันได้ นี่ไซส์กี่เดือน21 22 เดือนอ๋อมันเป็นไซส์บ่อนี้22 เดือน ตัวใหญ่เหมือนกันครับนี่ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ 3-4 ปีนะครับตัวนี้อายุ 3-4 ปี มันนี่มาไม่เสียเที่ยวเลยครับมาไหว้กรมหลวงชุมพรนะครับมาชมเต่าด้วย มาชมเต่าทะเล เดี๋ยวนี้หาชมยากครับดูได้ชมได้ตามที่ศูนย์อนุรักษ์นะ มาชมตามศูนย์อนุรักษ์ครับ ชมตามธรรมชาติคงไม่มีโอกาสดูครับอยู่ในทะเลลึกอะครับ นี่ออกจากนี่ ศูนย์อนุรักษ์เดี๋ยวลูบหัวเต่านะลูบหัวเต่าเผื่อให้โชคมีเลขเด็ดหรือเปล่าไม่รู้เอา นี่ทักทายกันหน่อยครับทักทายกันหน่อย ออกจากศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลแล้วครับ เดี๋ยวไป ต่อไปจะไปไหนกันอีกครับโอ้มันนั่งดูคนหาปลาครับดู ออกจากศูนย์เต่าทะเลเห็นคนหาปลาอยู่ทอดแห